อรุณสวัสดิ์ค่ะ องค์พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ขอให้พวกเราทุกคนพร้อมที่จะสงบจิตสงบใจ เข้ามาฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 6 มิถุนายน พระองค์ทรงตรัสว่า จงแสวงหาพักของเรา แล้วเจ้าจะได้รับการเติมเต็มอย่างที่ใจของเจ้าโหยหา โลกของเรานั้นเต็มไปด้วยสิ่งสวยงาม สรรพสิ่งทั้งปวงถูกสร้างมาเพื่อถวายเกียรติแด่เรา และเป็นที่คอยเตือนให้เจ้าระลึกถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา แผ่นดินโลกล้วนเป่าประกาศพระสิริของเราให้แก่ผู้ที่มีตาที่จะเห็นและหูที่จะฟังเราเสมอ ลูกเอ๋ย ความมืดได้เข้าปกคลุมเหนือจิตใจของเจ้า ก่อนที่เจ้าจะแสวงหาเราด้วยสุดใจ ถึงกระนั้นเราก็เลือกที่จะให้ความสว่างของเราส่องเข้าสู่จิตใจของเจ้า เพื่อให้เจ้าเป็นแสงสว่างที่นำทางผู้อื่นต่อไป ในเราไม่มีที่ว่างสำหรับความเย่อหยิ่ง และหน้าที่ของเจ้าคือการสำแดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเรา เราคือพระเจ้า อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่ 105 ข้อ 4 จงแสวงหาพระพักตร์พระเจ้าและพระกำลังของพระองค์ สดุดีบทที่ 19 ข้อ 1 ข้อ 2 ฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระเจ้า และภาค พื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ วันส่งถ้อยคำให้แก่วัน และคืนแจ้งความรู้ให้แก่คืน อิสยาห์บทที่ 60 ข้อ 2 เพราะว่าดูเถิด ความมืดจะปกคลุมโลก และความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลาย แต่พระเจ้าจะทรงขึ้นมาเหนือเจ้า และเขาจะเห็นพระสิริของพระองค์เหนือเจ้า อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูกทุกคน พระองค์จะคอย ดูแลให้เราพระองค์ทรงตรัสให้พวกเรารู้ว่า สิ่งใด ที่ เราต้องการพระองค์จะทรงประทานสิ่งนั้นให้กับพวกเรา พระองค์ คอยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตในครอบครัวพี่น้องลูกหลานของเราทุกคนที่จะไม่มีปัญหาใดๆ พระองค์ทรงรักและห่วงใยเสมอ ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ ลูกจะเป็นท่อพระพรเป็นเกลือเป็นแสงสว่างที่จะนำพาให้ผู้ที่ไม่รู้จักพระองค์ ให้รู้จักพระองค์ให้รักพระองค์ให้เชื่อและเดินตามทางของพระองค์ว่าพระองค์นั้นทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคนไม่เคยทอดทิ้ง ถึงแม้พวกเราจะหลงผิดพระองค์ก็ทรงยกโทษให้กับพวกเราทุกๆคน พระลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาอย่าได้ทอดทิ้งลูกทั้งหลายที่พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองให้ลูกทั้งหลายพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์มีความสุขมีความสำเร็จในหน้าที่การงานไม่ว่าการเงินทุกคนจะมีกินมีใช้ไม่อดอยากไม่เจ็บไข้ได้ป่วยและได้รับพระพรของพระองค์ตลอดทุกๆวันลูกๆทุกคนซาบซึ้งและขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกและทุกคนตลอดมาลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ